แห้ง
สวัสดีนะครับ
แล้วแล้วแกจะให้ถมตรงไหนวันนั้นอ่ะ
สวัสดีครับเอฟซีทุกๆท่าน
ตรงนี้ครับ
เอาตรง
ฮะ
ช่องในโพธิ
นี้เหรอ
ครับผม
ชาแนลใน เอฟ ซี วันนี้เราก็มาถึงบ้านคุณคุณยายที่เราไปดูมันนั้นยายยายนาง
แล้ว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 เราก็ไม่ต้องรื้อเลยเราเอาถมตรงนี้ไปก่อนเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
แกบอกว่าไม่ต้องรื้อหลังนู้นครับแกว่า
ไม่ต้องรื้อ
อ๋อบ้านเดิมไม่ต้องรื้อบ่
ทำตรงนี้
ไม่ต้องรื้อเราถมแค่นี้แล้วก็
อันนี้คือบ้านเดิมครับบ่
ใช่ครับ เนี่ยที่แกอยู่
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้บอกคุณตาบอก
แม่น
อันนี้คือสามีแกค่ะ
โอ้ โอ้สามี
โอ้
สามีเนี่ย
มาพอเล่าแล้ว
เราเพิ่งเห็นนะ
สวัสดีเลยเนี่ยนะ
สวัสดีเยอะ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โดดสลกนึง
ตกใจใหญ่เลย
เอ
<laughs>
ออันนี้เป็นสามีในพี่
อืมอันนี้น้ำลดแล้วใช่ไหม
อันคุณยาย
น้ำรถเลยปกติเดินไม่ได้นี่
โอ้ น้ำลดแล้วเอฟ
คุณยายไปรับจ้างดำนาบ่เฮ็ดงานจากงานปัจจุบันเลย
ซี
คุณยายไปทำงานอยู่โพนสวรรค์
อ๋อ
อืมเราไปทำงาน
ไป ไป
เอาการโหพื้นนะโหพื้นโตอันโหไปละเอียดเส้นก็ได้กันก็โจกนะก็ตำถนนเลยที
งานก่อสร้างก่อสร้าง ไหนจ้าไหนจ้าตรงโน้น ตัวนี้บ้วนไหนจ้าตอนนี้
มอบตัวมา
ตายาไหนอ่ะตายาไหนไม่ต้องแม่นยาเกีย
ในนี่ก็เดินกัน
นี่ก็แม่นบ่ครับ
อะไรกันที่
อ๋อทางนี้ก็แม่นบ่
เอาไว้นี่ไง ติดกำแพงกันเลยอ่ะ โอ้
อ่าการดีๆได้ที่อันเขามาสร้างให้แล้วมันมีปัญหาหรือไปจะเล่าไปแก้หรือกับหน่วยคักไว้กันที่แค่ว่าที่ของเจ้าคักแล้วตรงนี้
อ๋อฝั่งนี้ก็ได้เพิ่นว่า อ๋อ ทางนี้ก็ใช่ที่เพิ่น
อ๋อนั่นก็ไม่ห้องกำแพงคุณคุณเรา
เพราะอะไรเพราะว่าถ้าจะถมตรงนี้มันก็
อ๋อ มันน้อยเกินมันแคบเกิน
มันวนน้อยมันมันชิดถนนเกินไป
อืม
เรามันไม่เหมาะสม
เอาเอาเอา
เดี๋ยวผมติดไมค์ให้พ่อหน่อย
อืม
เอาเขตเขตนั้นนะ เขตนี้นะมหงนี่นะ
อืม ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของ
เพราะว่าเอาตรงนี้มันเหมาะสมหน่อยตรงนี้เหมาะสมหน่อยนี่
คุณตาเนาะ
แบบนั้นเป็นอะไรนี้
เพราะว่า
อ๋อ
ถ้าหน้าบ้านมันก็
ถ้าจะถมก็ก่อนรื้อได้นี่มหงนี่
เอาเอาอย่างนี้คุณลุง คุณลุง พูดง่ายๆเลยเนี่ยเพราะว่า ไม่วันนี้กับพรุ่งนี้รถเขาจะมาลงลงดินให้แล้วนี่
กะจีอะ
ฮะ
กะจีละ
เขาจิตอาสาทุกอย่าง ไม่ต้องออกเงินทุกอย่างไม่ต้องเดือดร้อนเขาจะมาสร้างให้
อ๋อ
เออทุกอย่างถ้าถ้าคุณลุงมี มีกำลังมีอะไรก็มีก็ช่วยเขาเล็กๆน้อยๆแค่พอ จบ
ก็ขึ้นแปลเป็นภาษาไทยเนาะ
แต่ว่า
ปกติคุยภาษา
สิ่งของนี่ก็รื้อย้ายไป
อืม
อันสรุปให้ทำตรงไหนนี่
ตรงนี้ก็
อยู่นี่
อยู่นี่แหละ
อันเห็นเพิ่นตอนแรกเพิ่นว่าให้เฮ็ดอยู่นี่วะ
ขุดออกต้นไม้
เพิ่นบ่เข้าใจเนี่ยติดกับทางบ่ทางน้ำตรงนี้อันนี้ก็ดินผมมัน
อ๋อ วันนั้น
อ๋อ
เพิ่นไม่อยู่เนาะ
อืม
อืม
บ้านหมูลูกเขาไปเยอะบอกไป
เออล่ะกระเด็นก่อนนะ
บ้านตรงนู้นเนอะ
เออสมมติบุบเกก็เอาแต่
คือ
ทำตรงนี้ได้
จบไงนี่ อ่ามีเมื่อนะ
ถ้าว่าตรงนี้ก็พื้นที่กว้างอยู่
ว่าแล้วนะว่า
อ่ะตรงที่เพิ่นตรงนี้เพิ่น เอฟ ซี
กว้างเลยตรงนี้กว้าง
สรุปก็คือแผน
เนาะได้อยู่นะสวยเลย
ทำตรงนี้
ได้วันนั้นคือยายแกไม่รู้ไง
มีปัญหาตาอะไรนะเอาอะไรหมออะไรไปไหน
เออวันนั้นยายแกไม่รู้ยายแกอยู่คนเดียวแกก็เลย
อ๋อ
เร่งนอกนะ
ไม่ได้คุยรายละเอียด
เออ
เพราะยายเขาไม่ใช่เจ้าของที่เนาะอันนี้คุณคุณตาเป็นเจ้าของที่เนาะโอ้โอ้โอ้ไงแม่นอยู่ดอกคันว่าแนวหันได้อยู่
เออ
เออได้อยู่คันว่า
ถ้าเป็นที่ตัวเองจริงๆมันมันมีปัญหาเราทำตรงนี้
แม่น
ที่ผมเลยครับ
ยิ่งดีที่ตัวเอง
โอ้
ที่ผมไปวันนี้ครับเพิ่ง
โอ้ที่เราอยู่ข้างหน้านี้เลยเนาะ
อืม
ไปสุดเงิน
เขตเขตนี้
โอ้
สุดจุดรั้วตรงนี้เนาะ
สุดหัวนี่พอดีเอ้าติดกำแพง
สบาย
จากข้างหน้านี้
ให้เพื่อนขุดย้ายต้นมะละกอต้นอะไรออกไปเนาะจะได้
แม่นเคลียร์ต้นไม้ก็ได้คันพูดถึงคันว่าแนวนี้คันสิถมอยู่นี่เสียดายมันน่ะนะมันกำลังโตเลย
เอามันมันเสียดายแล้วบอกแกเพราะว่าแกแกแกขยายออก
<laughs> โมหุ่งกำลังสิใหญ่พี่น้อง
เพราะว่าถ้าโอเคปุ๊บ
ทำตรงไหนตรงต้นกล้วยนี่บอก
ครับสิฟันตกกล้วยให้นะครับ
สุด โอ
ย้ายต้นกล้วย้ออกเนาะ
นี่นี่แถวนี้
โล่ง เออแล้วรถมันสิแล่น
เออเออถ้าเอาออกนี่ก็สิโล่งอยู่
ได้นะ เล่นเดินหน้าไปพุ่นไปถอยมานี่ก็
เอาเอามาแค่หาขั้นหนึ่งได้รถดินนะ ติดต่อคนไว้หาขั้นมันสิพ่อบ่
จังว่าเลยบ่จักแล้วฮะ
หาขั้นพ่อเนาะอยู่นี่เนาะ
ได้นะได้นะได้อยู่นะ
ผมว่าพออยู่พี่นายพออยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เพราะว่าจุดนี้เนี่ยมันสูงกว่าตรงนู้นนะฝั่งนี้มันสูงกว่า
ใช่ใช่ สูงกว่าจังหน่อยหนึ่ง
สูงกว่าฝั่งนู้นอยู่ ถมยังไม่เยอะหรอก
ถมไม่สูงถมไม่เยอะแล้วเนาะ
ครับ หลักๆก็ถมตรงเนี่ยตรงบ่อตรงนี้
แค่แค่แค่นี้นะแล้วก็มาถึงนี่เนาะถึงต้นกล้วยนี่ก็ได้แล้วนี่นี่พื้นที่นี่กว้างได้นี่บ่น้อยเลย
สวัสดีครับท่านสารวัตร
นี่บ่น้อยได้นี่เลย
สารวัตรมา
ดีดีสารวัตร สารวัตร ก็มาด้วย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ อันนี้ลืมลืมแนะนำไปนี่คือท่านผู้ใหญ่บ้านไอ้นี่เออสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับผมท่านผู้ใหญ่บ้านสวัสดีครับ
นี่ลืมข้าแต่คุยเรื่องนั้นเลย เออก็ขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านมา
นี่ก็เป็นผู้นำชุมชน
ตอนอุปกรณ์
นะครับเฮ็ด
ลุงหมอ
อ่าเฮือนเฮ็ดซ่านให้เพิ่นนะครับ ผม
ครับครับ
เออขออนุญาตเพิ่นก็บอกเพิ่นแล้วล่ะพี่น้อง
บ้านนี้ปันยูทูบเบอร์เจ้าใบปันยูทูบเบอร์จะเก็บเพิ่มเปิดล้นสภาพเอิญละตอนนี้ปันจิตอาสาอะไรเปิดตะ
เมื่อกี้เราก็คุยกันแล้วนะครับ อ่า อืมทางนี้เขาก็กำลังคุยกันอยู่
เดี๋ยวตอนเย็นเราก็
ทางนู้น
จิตอาสาผมควักเรา
มาหาอีกเนาะ
อืม
เลย
งั้นรถดินเราเป็นพรุ่งนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าให้วันนี้
พรุ่งนี้ให้แกเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ให้แกเคลียร์พื้นที่ก่อนเนาะ
เออให้แมนแมนให้เราเคลียร์ต้นไม้ต้นตอก่อน
อะไรออกก่อน
อืม
พรุ่งนี้รถดิน
ให้แกได้ย้าย
ไป
ถึง
ต้นไม้
คืนไหนเหรอ
จะมาเนาะ
ครับมาสัมสัมถามเราความรู้สึก
ประมาณ
คุณตาเรา ว่า เออเป็นแนวใด
นี่เนาะคุณตาเนาะ
อืม
อืม
ค่อยลืมเอาไม้มา
เบอร์
เออใส่ใส่ละโอ้นี่มีแต่หนีบตัวหนีบเอ้าถามเลยก็ได้
ต้นอ่ะ
โอ้ครับไปตรงนี้ก่อน
สัมภาษณ์แก
ถามนี่เจ้าของไงคุณตาไงเราซื้อจังไหน
เอามา
ซื้อเสียงเรียงน้ำจังใด
เอาไม้หน่อยครับ
ครับ
ของลุงก็ได้
คือ
เออคุณลุงก็ได้นี่ซื้อซื้อจังใดครับนี่
แต่อะไร ซื้อมอนครับ
ซื้อม่อนเนาะเนาะเอา กะ
ตามอนเนาะ
สี
ซื้อมอนนำคำ
อ
อืม
เป็น
ืม
อันเมื่อนั้นมาแล้วบ่เห็นเนาะเมื่อนั้น
เนี่ย
บ่ได้อยู่
บ่
บ่อยู่ไปไปไสมื้อนั้นบ่เห็นมื้อนั้น
ไปเวียกไปยกขี้ยางน้องยาว
อ๋อไปยกขี้ยาง
เอามื้อนี้บ่ได้ไปบ่
เป็นบางมื้อครับมื้อได้จกออกไปมื้อได้
อ๋อครับ
รับจ้างรับจ้าง
รับจ้างรับจ้างเนาะโอ้โอ้เอาเอา
ทั้งผัวทั้งเมียรับจ้างปะ
ครับ
นี่เอฟซีอันมื้อนั้นน่ะมามามาแล้วไม่เห็นคุณยายเนาะมาเห็นมองนอนมองหยังของเพื่อนก็น้ำฝนตกน้ำหัวเนาะ เออ
โอ้ยได้แต่หัวหลายปี
ฝนตกมันน้ำมันหัวมันห้องน้ำมันก็เป็นแบบนั้นเนาะ เอาอันอันนี้เนาะห้องน้ำก็บ่คักปานใดเนาะ
เออห้องน้ำเพิ่นเหรอ
วันนั้นยายได้เล่าให้ฟังไหมครับว่าพวกผมได้มาสำรวจไว้
เรา เราอยู่ครับ
อ๋อ
เพิ่นก็บอกอยู่
ฟังอยู่ครับ
อืม
รู้สึกยังไงบ้างครับผมนี่ที่พวกผมมาสำรวจ
ดีใจเลย
ดีแล้วครับ
<laughs>
เจ้าเฮ็ดให้
เออ เออ
อันเฮ็ดงานเฮ็ดหยังนี่มันบ่พอได้เก็บเงินหรือว่าจะไดหรือว่าเอาเอาเงินไปซื้อข้าวกินหมดหรือว่าจังได
เออครับนาบ่ได้เฮ็ดพ่อแม่มีหมดแหละ
อ๋อ
มีนา
มีนา
มีนะ
บ่มีหยังเลยครับรถถกรถไถก็บ่มี จ้างนาบ่หลายแล้วหกเจ็ดไร่นี่
อืม
พอได้กินครับ
โอ้
เมียเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่พูนสวรรค์
อ๋อ
แต่เพิ่นนี่ก็บางทีก็มีงานกับไป
รับจ้างเนาะเอาง่ายๆรับจ้างหลักๆก็รับจ้างเก็บขี้ยางเนาะอืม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 แต่ถ้าไปมีจ้างยังก็ไปโอ้
เงินที่ไปเฮ็ดงานนั่นก็
พอสมัน
มันก็บ่พอได้เฮ็ดเฮือนน่ะเนาะเฮ็ด
อืม
ซื้อแนวอยู่แนวกินแต่ละมื้อไป
แม่นครับ ครับ อืม
ประมาณว่าหาเช้ากินค่ำเนาะ
ครับครับประมาณนั้นล่ะ
อืมอืมเอากันจังใดก็พวกเฮาก็เดี๋ยวขอมาบอกข่าวเลยว่าสิมีดินมาถมก็คันเสียดายต้นมะฮุ่งก็ยังกะขุดออกง่ายมอง
เออ
ครับ
ง่ายออก
มื้ออื่นพุ่นละเป็นมื้ออื่นพุ่นละครับ
อันเราเราจะทำอ่ะประมาณประมาณเท่าไหร่ห้าคันเนี่ยมันจะได้ประมาณกี่เมตรอ่ะ
ได้อยู่สูงหนาต่ำได้อยู่มันหาคันไม่บ่น้อยๆได้นี่ตรงนี้เยอะเด้อมันแล้วแต่ความหนาความสูงแต่ว่าพื้นที่ทำบ้านเหลือเหลือ
อันเฮือนที่เฮาสิเฮ็ดให้นะเฮาสิเฮ็ดไงสำใด
ขอความกว้าง
ตามงบเหรอ
ยังไม่รู้เลยว่าจะทำให้ขนาดไหนเห็นคุณยายบอกวันนั้นอ่ะ อันเฮ็ดให้พอได้นอนไหมแน่ตอนแรกอ่ะผมมามาตั้งใจจะมามาดูห้องน้ำเลยจะมาทำห้องน้ำให้ใหม่
อืม
มาที่นี่เห็นคุณยายบอกว่าโอ้ห้องน้ำอ่ะมันอันนี้ที่ที่นอนมันบ่มีมันฝนมันตกคันให้เลือกได้กะเพิ่นอยากได้หมองนอนใหม่จังซี่นะ
อืม
เออ
ส่งไปร้อยเลยนะคือนะ ส่งไปร้อยไปเปลี่ยน
ก็โอเคอยู่ลานตรงนี้ก็โอเคอยู่
นะได้อยู่นี่
นอนเลยนะ
อืม
ดันถมหลุมตรงนี้เลย
หลุมหลุมหลุมเลิกอยู่ครับนะ
บ่ครับ
บ่บ่อ๋ออ๋อ
ลุมว่าว่าไม่ล่ะเพิ่นว่าเลี้ยง
เนี่ย
ลายหันปีหันน่ะเลี้ยงปลาดุกนะครับ
อ๋อบ่ถมก็ได้พูดถึงหลุมเนาะเฮาเฮ็ดฮอดพี่ก็ได้เฮือนเนาะคันสิถมก็ได้เออเว้นเออเป็นหลังบ้านเลยก็ได้เผื่อเขาอยากทำ
สิเคลียร์พื้นที่ให้
ครับผม
อาชีพต่อนะ
ประมาณเราเราจะถมประมาณเท่าไหร่พี่เอกทำประมาณเท่าไหร่อ่า
บ้านบ่
เอ่อทำประมาณเท่าไหร่พอให้แกได้นอนน่ะ
ก็สักประมาณสัก สี่ สี่คูณห้า สามคูณสามคูณห้าสามประมาณนี้แหละ
สามคูณห้าเนาะ
อืม ประมาณนั้นแหละ โดยประมาณนะ
ประมาณสามคูณห้าเนาะ
อืม
ติดถนนเกิน
แล้ว
ไม่รู้ป้าไม่รู้เลย
ตีเส้นเอาไว้ให้แกไหมหรือว่าจุด mark
ไม่ได้ เดี๋ยวเขาลงดินเดี๋ยวเราค่อยรู้เอง คือดินเนี่ยเขาก็จะเกลี่ยตามพื้นที่นั่นแหละเดี๋ยวเราค่อยมาวางดินอีกทีหนึ่งประมาณนั้นแหละ อืม เนี่ยโซนเนี่ยเหลือเหลือเลยนี่
พอไหม
เหลือ เหลือเหลือโซนตรงนี้เหลือ ได้อยู่อ๋อนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้พวกเราก็
มาดูพื้นที่นะฮะซึ่งตอนแรกเราคุยกับคุณยายเนาะ
อืม
คุณยายอาจจะอ่าอาจจะบ่ฮู้ว่าม่องนี่นะเป็นเป็นที่ของใคร
ใช่ใช่คุณยายเขา
เออ
เป็นที่สามีเรา โอ้
คุณคุณยายเนี่ยเป็นเป็นเป็นภรรยาของคุณตา
เรามาจากต่างพื้นที่เนาะโอ้
เป็นเจ้าของพื้นที่
โอ้เอาเอาขันง่ายง่ายอยู่ขัน
เป็นเป็นสามี
อ่าเราเป็นเจ้าของพื้นที่
แต่คุณยายเพิ่นก็บ่ค่อยฮู้นะเพิ่นก็เลยอยากอยากให้เห็นตรงนี้
อืม
เพิ่นคุยกันนะนะ
อ๋อนี่ เอฟ ซี ก็ให้ดูบรรยากาศภายในซอยบ้านเพิ่นเนาะนู่นบ้านก็
นอนก็ยากเนาะ
คือมองนอนก็เห็นว่าทะลุเอาผ้าใบเนี่ยมองเห็นแสงทะลุเลยเนาะโอ้เอา เอฟ ซี ก็สรุปได้คร่าวๆแล้วนะครับนะว่าจะมาถมดินตรงนี้นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เดี๋ยวเราก็พรุ่งนี้ค่อยดำเนินการนะครับ
ประมาณสักสามสี่คูณห้าเนาะ
ประมาณนั้นนะ
หรือว่าสามคูณสี่ประมาณนี้
อืม ได้อยู่สามคูณสี่ใกล้เคียงกับบ้านยายพรอยู่
ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นแหละ ได้อยู่ ได้อยู่
ต้นกล้วยนี่ก็อาจจะได้เอาออกเนาะ
เอาออกแล้ว เอาออกเวิดละเดินนี่
ต้นกล้วยนี่จะเอาออกห้าคัน เอารถเอาดินมาถมห้าห้าคัน คือห้าคันนี้คือต้องเกลี่ยดินให้มันพอดีพอ
อืม
เพราะเราไม่ได้สั่งดินมาเยอะดินราคามันแพงอะนะช่วงนี้
เหลือเหลือหาขั้นสบายสบายได้อยู่
โอ้ยปูบางๆปูแบบ
อืม
ใช่ถ้าปูนามันมันจะมีปัญหาในเรื่องของดินยุบตัวเนาะเพราะเราปูแล้วเราทำเลยนะ
แม่ ปูในเท่าระดับเท่าถนนนี่ก็ได้อยู่
อืม
นี่เอ้าจังใดก็สรุปแล้ว เอฟ ซี เนาะ
ฝากไว้เท่านี้ครับผม
อ่าสรุปได้ที่ที่จะทำนะครับ เดี๋ยวเราก็นะจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับนะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม